มา สวัสดีครับตอนนี้วุ้นผลไม้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนของการชิมละคราวนี้เราจะไม่ชิมธรรมดาครับเราจะปิดตาชิมแล้วทายรสชาติ ดูซิว่าเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ทาย
ใครจะไปลืมตาใส่ผ้าปิดตาก็ต้องหลับตาดิ
อ่ะ อันนี้ชูเลขอะไร
เลขอะไรใครจะไปเห็น
อ้าวก็ให้ทายไง ตอนนี้ขวัญชูกี่นิ้ว
2 นิ้ว
ไม่รู้
อ้าว จะไปรู้ได้ไง
ไม่ได้ชู
อ้าวไม่ได้ชู
เอาใหม่ อ่ะ นี่ชูละกี่นิ้ว
1 นิ้ว
<laughs> โอเค โอเค แต่ว่าไม่เห็นจริงๆ ไม่ได้ชูเลย โอเคนะ เดี๋ยวขวัญน่ะจะหยิบ ให้อันนึงแล้วก็ ให้ชิมแล้วบอกนะว่ามันคืออะไร
ตักเฉพาะเนื้อวุ้นนะ
ใช่
อยากจะรู้ว่า รสผลไม้มันจะออกที่เนื้อวุ้นหรือเปล่า
ขวัญตักให้นะเพราะว่า
ตักให้เลยนะตักไม่ถูกหลับตาจะตักถูกได้ไง
อ่ะ อ้าปากค่ะ
รู้เลยอร่อย ส้ม แน่นอน กลิ่นออกที่วุ้นเลย ละมุนเหลือเกิน ทั้งเย็นทั้งฉ่ำ แล้วก็เหมือนกับได้กินน้ำส้มอ่อนๆอ่ะผสมอยู่ในน้ำวุ้น
โอเคข้ามค่ะถ้วยต่อไปนะ นี่ดีกว่าเนาะ
เฉพาะเนื้อวุ้นนะถ้าเนื้อผลไม้แล้วเดี๋ยวจะรู้ แต่เนื้อวุ้นก็รู้แหละ
อ้าปากค่ะ ลืมไปไม่บอกให้อ้าปาก
รู้เลยสตรอเบอรี่อ่ะ เพราะว่าเนื้อวุ้นมัน ออกรสสตรอเบอรี่แบบ อ่อนๆหอมละมุน อร่อยอร่อยมาก
นี่นะ
อย่างเดียว
นี่นะ อ่ะอ้าปาก อ้าว
เอาผสมมาแน่เลยเนี่ย มันมีสละแน่นอนอ่ะ สละออกอ่ะ แต่เนี่ยเหมือนเอาผสมอย่างอื่นเข้ามาด้วย
อ่ะอ้าปาก อ้าว
ส้มสตรอเบอรี่สละสละนี่ออกมาแบบกลิ่นสละแบบหอมขึ้นจมูกเลย แต่มันมีรสอื่นมาด้วยอ่ะ น่าจะใช่อ่ะมันมีรสแฝงอย่างอื่นมาด้วย
เดี๋ยวยังกินไม่ครบ
ไม่ต้องผสมดิมันมีอยู่3อย่างอ่ะ เดี๋ยววันหลังว่าจะทำองุ่นทำสับปะรดทำอะไรก็ว่ามา
อ่ะให้ชิมใหม่อีกทีนะชิมใหม่อีกทีเมื่อกี้ตอบผิด เรายังไม่เฉลยนะตอบผิดเดี๋ยวจะให้ชิมใหม่อีกทีนึง จะให้ชิมใหม่
อย่าผสมดิผสมมันตีกันอ่ะ
ไม่ขวัญเปลี่ยนช้อนเดี๋ยวเปลี่ยนช้อนเลยเปลี่ยนช้อนใหม่นะเดี๋ยวให้ชิมใหม่ว่าคืออะไร
ไม่ได้ผสมเลยเหรอ
อ้าปาก
อย่างเดียวนะ
อย่างเดียว เดี๋ยวขวัญจะเปลี่ยนช้อนด้วย
ส้มชัวร์
อันนี้นะนี่เมื่อกี้ที่ตอบผิด นี่คือที่สิ่งที่ตอบผิดเดี๋ยวเราจะให้ชิมแล้วก็ตอบใหม่อีกทีนึง คุณนะ
ให้แค่วุ้นพอ
โอเค อ้าปาก
สตรอเบอรี่
อ่า อ่ะไม่เป็นไร ลองดูนะ
นิดหน่อยๆก็เพราะกลิ่นมันก็ขึ้นจมูกแน่นอน
เดี๋ยวเราให้ชิมใหม่นะ แล้วก็ทายใหม่ว่ามันคืออะไร อ้าปาก เราก็ลืมให้อ้าปากอยู่เรื่อยเลย
สตรอเบอรี่
โอเคนะ
มายัง
อ่ะอ้าปากอ่ะ
บอกโอ้โห ไม่ต้องอ้า ยังไม่ทันอ้าเลยกลิ่นแม่งมาเลย
อะไร
สละ ไม่ต้องกินด้วย เนี่ยสละ เนี่ยสละ
รู้เลย ตอบได้สละ ไม่ต้องมัวเอาอย่างอื่นมาป้อนไม่ต้องป้อนเลยอยาก
กินว่าสละเป็นยังไงเร็ว
อ่ะโอเคอ้าปากอ้าปาก
รสมันจัดจ้านมากเลย อร่อย แต่กินสละนี่แบบ สุดยอด โอเคค่ะ
อ่ะโอเคเปิด
ขอบคุณ
จบการรีวิว
บ๊ายบายครับอร่อยมากเก็บเข้าตู้เย็น
ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคลิปหน้าเจอกันค่ะ